ไม่ได้ฟังนิทานกันมานาน เอ้าเดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องก็ได้นะครับเป็นนิทานพื้นบ้านของจังหวัดสระบุรีครับ ก็คือตำนานเสาไห้นะครับ ในอดีตกาลประมาณต้นกรุงรัตนโกสินทร์นี่เอง แรกประเดิมเริ่มสร้างกรุงเทพเป็นมหาธานีหรือว่าเมืองหลวงของสยาม ทางราชการก็ได้ถือตามลัทธิพราหมณ์ที่มีคติว่าเมื่อจะสร้างเมืองใหม่ก็จะต้องมีการสร้างหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วเสาหลักเมืองนั้นก็จะต้องใช้เสาไม้ เสาไม้ที่จะใช้นี่จะต้องได้ขนาดพอที่ต้องการต้องเป็นไม้ที่มีลักษณะดีแล้วก็สวยงามเป็นพิเศษ คือลำต้นใหญ่ต้นตรงไม่คด และเพื่อจะได้ไม้ตามมาตรฐานถูกต้องตรงตามตำรามาเป็นเสาเอก ทางราชการก็มีประกาศไปยังหัวเมืองหลายเมืองให้ช่วยกันเสาะหาคัดเลือกเสาไม้อย่างดีไปทำเสาเอก บรรดาเจ้าเมืองต่างๆก็ส่งคนของตัวไปหาไม้ที่มีลักษณะที่ว่านี้ถูกต้องตามตำรา หากันอย่างรีบเร่งทีเดียว ฝ่ายเจ้าเมืองสระบุรีก็ส่งคนของตัวไปเสาะหาไม้เหมือนกัน ปรากฏว่าพบไม้ตะเคียนทอง โดยอาศัยชาวบ้านป่าและพรานป่า ก็หาเจอแต่เอามาไม่ได้ เพราะเชื่อกันว่ามีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่หากใครไปตัดมาก็จะถูกนางไม้เล่นงานให้มีอันเป็นไปต่างๆนานา เช่นให้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ก็หักคอให้ตายไปซะเลยรู้แล้วรู้รอด เคยมีคนไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้แล้วขืนไปทำเข้าก็ถูกนางไม้ตะเคียนหักคอตายมาแล้วหลายคน ผู้ที่ถูกนางไม้หักคอจะมีรอยเขียวคล้ำอยู่ที่คอทุกคนไป เมื่อเป็นอย่างนั้นชาวบ้านป่าและพรานป่าแถวนั้นก็ไม่กล้าตัดไม้ตะเคียนทองตามคำสั่งของทางการได้ แล้วคนอื่นๆก็ยิ่งกลัวกันใหญ่ในที่สุดก็ต้องปล่อยไม้ตะเคียนไว้ให้อยู่อย่างเดิม อยู่มาไม่นานมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวบ้านโคกสว่างจังหวัดสระบุรีชื่อนายตะ เป็นคนมีวิชาคาถาอาคม ได้ยินข่าวเรื่องลือกันถึงไม้ตะเคียนที่ว่านี่ก็เดินทางไปดูว่าทำไมถึงตัดไม่ได้ เมื่อไปถึง นายตะมองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นไม้ตะเคียนที่วิเศษเพราะว่าลำต้นตรงไม่มีคดเลย แล้วก็มีขนาดใหญ่และสวยงามมากเหมาะที่จะเป็นเสาเอกเป็นอย่างยิ่ง ครั้นพิจารณาใคร่ครวญดูก็รู้ว่าตะเคียนต้นนี้ตัดไม่ได้เพราะว่ามีนางไม้สิงอยู่ใครขืนตัดไปแล้วถูกนางตะเคียนเอาตายแน่ๆแล้วเราจะมีส่วนช่วยทางการยังไงดี มีทางอยู่ทางเดียวคือเราต้องทำพิธีขออนุญาตนางตะเคียนถึงจะปลอดภัย คิดอย่างนั้นแล้วนายตะก็ไม่รอช้าก็เริ่มทำพิธีบวงสรวงบูชานางตะเคียน สาระสำคัญก็เป็นการอัญเชิญนางไม้ให้ปรากฏร่างเพื่อจะขออนุญาตตัดต้นตะเคียน ถ้านางไม้อนุญาตก็ตัดได้ถ้าไม่อนุญาตก็ตัดไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าขอกันดีๆไม่ผลีผลามเอาไปโดยพละการก็คงจะไม่ขัดข้อง ครั้นทำพิธีเสร็จสรรพนายตะก็นั่งหลับเจริญสมาธิอยู่ครู่หนึ่ง พอลืมตามองไปข้างหน้าก็เห็นตะเคียนมายืนอยู่ตรงหน้า นางตะเคียนน่ะสวยเชียวก็รวบรวมสติสมาธิให้มั่นเข้าไว้ไม่ให้เกิดอาการสะทกสะท้านหวาดกลัวได้ มองดูกันอยู่ครู่หนึ่งนางตะเคียนก็ถามบอกว่าท่านมีธุระอะไรจะคุยกับข้า นายตะก็ยกมือพนมแสดงความเคารพ คือกับผมมีเรื่องจะรบกวนท่านครับ เนื่องจากทางราชการบ้านเมืองเขาต้องการไม้ดีไปทำเสาเอกสร้างหลักเมืองของกรุงเทพ มีผู้มาพบว่าไม้ตะเคียนทองต้นนี้ครับเหมาะสมที่สุดก็เลยอยากจะขออนุญาตตัดต้นตะเคียนทองแล้วก็ขออัญเชิญท่านไปเป็นเสาเอกเป็นหลักเมืองให้แก่เมืองหลวงไม่ทราบว่าท่านจะอนุญาตไหม ตะเคียนทองต้นไม้เนี่ยเป็นวิมานที่อยู่ของเรานะเราอยู่ที่นี่มานานแล้วก็มีความสุขดี ก็ไม่อยากจะย้ายไปไหนอ่ะ แต่ว่านี่มันเป็นเรื่องของทางบ้านเมืองถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วผมก็ไม่อยากจะรบกวนท่านเลย จะเอาอย่างนั้นเหรอ ก็ เอาฉันจะเสียสละเพื่อบ้านเมืองยอมให้ตัดต้นตะเคียนทองแล้วจะไปเป็นเสาเอกอยู่ในกรุงเทพแหมขอบพระคุณท่านมากที่อุตส่าห์สละประโยชน์สุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขส่วนใหญ่ของบ้านเมืองครับ แต่ว่าตัวท่านเองจะต้องเป็นผู้ไปส่งเราให้ถึงกรุงเทพนะท่านต้องไปด้วยตัวเองนะ ตกลงครับตกลงผมจะไปส่งให้ถึงกรุงเทพเจ้าแหละ นายตะก็กราบไหว้นางไม้พอเงยหน้าขึ้นแม่นางตะเคียนก็หายแวบไปแล้ว นายตะก็ดีใจที่นางไม้อนุญาตก็รีบเดินทางไปแจ้งทางเจ้าเมืองสระบุรีว่าตัวได้ทำพิธีขออนุญาตนางตะเคียนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขออาสานำพรรคพวกมาตัดต้นตะเคียนส่งให้ทางการ เจ้าเมืองสระบุรีก็อนุญาตด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง2 วันต่อมานายตะก็พาพรรคพวกมาช่วยกันตัดไม้ตะเคียนทอง ซึ่งปรากฏว่าตัดได้อย่างง่ายดายโดยไม่ปรากฏว่ามีใครเป็นอะไรสักคนเดียว เมื่อตัดต้นโค่นลงแล้วก็ช่วยกันริดกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกขัดเกลาต้นให้กลมสวยงามแล้วก็นำลงน้ำตระเตรียมจะนำไปกรุงเทพ แต่ว่าหยุดพักเหนื่อยสัก 2-3 วันก่อนเพราะว่าการนำเสาไม้ตะเคียนไปกรุงเทพได้เนี่ยจะต้องล่องไปตามลำน้ำซึ่งก็จะต้องผูกแพแล้วก็ตระเตรียมเสบียงเดินทางอีกด้วย ระหว่างหยุดพักแล้วก็เตรียมการอยู่นั่นเองก็มีผู้ชาย7 คน ที่ทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละเกิด อิจฉาตาร้อนในตะขึ้นมา ที่สามารถโค่นไม้ตะเคียนได้ในขณะที่ใครๆไม่อาจจะทำได้สักคน ทั้งหมดก็ปรึกษากัน นี่ถ้าไอ้ตะมันทำสำเร็จนะมันคงจะได้บำเหน็จรางวัลอย่างมากเชียวนี่นะ ก็ใช่ดิ ถ้ามันทำสำเร็จนะมันจะต้องมีหน้ามีตาเกินใครๆแน่ๆฮะ แล้วเราจะปล่อยให้มันมีชื่อเสียงเกินหน้าเกินตาพวกเราไปได้ยังไงอ่ะ ใช่เราควรจะหาทางกำจัดมันซะก่อนก่อนที่มันจะส่งไม้ตะเคียนไปกรุงเทพว่ะ แล้วเราก็ต้องรีบลงมือเร็วๆนะเฮ้ยแต่ไอ้ตะมันมีคาถาอาคมนะ เราจะเล่นงานมันได้ยังไงอ่ะ เอ้ยต่อให้มันมีคาถาอาคมเก่งกล้าขนาดไหนโดนไม้เสียบก้นนะมันต้องตายยังเกียด จริง กูเคยได้ยินมาพวกคนมีคาถาหรือว่าหนังเหนียวยิงแทงฟันไม่เข้านี่เขาให้เอาไม้เสียบก้นตายทุกรายฮะ แล้วทีนี้เราจะเข้าถึงตัวมันยังไงอ่ะ พวกเราทั้งหมด7 คนก็ต้องปลอมตัวเป็นตาเถนมาบอกว่ามาจากนครสวรรค์ แล้วค่อยหลอกล่อให้มันตายใจ ชายทั้ง7 คนก็ปลอมตัวเป็นตาเถนเดินผ่านมาทางนั้นแวะพักเหนื่อยเข้าไปทักทายนายตะ บอกว่าเดินทางมาจากนครสวรรค์ขอหยุดพักแวะดื่มน้ำหน่อย นายตะก็ให้การต้อนรับนำน้ำมาให้ดื่ม จากนั้นก็พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองเกิดความสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว เมื่อนายตะวางใจก็ถูกชายทั้ง7ลวงไปฆ่าโดยการใช้ไม้เสียบก้นจนถึงแก่ความตาย แล้วก็นำศพไปยืนพิงต้นไม้อยู่กลางทุ่งนา ที่แห่งนั้นก็เลยมีชื่อเรียกในภายหลังว่าทุ่งผียืนตาย ผู้ชายวายร้ายทั้ง7ที่ฆ่าได้แม้กระทั่งคนที่ไม่เคยโกรธเคืองกัน ต่อมาก็เดินทางไปในตำบลหนึ่งแล้วก็ถูกฆ่าตายที่นั่นทั้งหมด เข้าทำนองให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว แล้วที่นั่นก็มีชื่อเรียกกันต่อมาว่าบ้านสัตตเถนแปลว่าบ้านตะเถน7 ตน ซึ่งผู้คนก็เรียกเพี้ยนกันไปในภายหลังว่าบ้านสันตะเถน นายตะนะรับปากแม่ตะเคียนไว้ว่าจะพาไปส่งถึงเมืองหลวง แต่เมื่อพาไปไม่ได้แม่นางตะเคียนก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจเป็นนักหนา ร้องร่ำคร่ำครวญหวนไห้อยู่ถึง3 วัน 3 คืน แล้วก็จมลงไปอยู่ใต้น้ำซึ่งอยู่ในสายแม่น้ำป่าสักจังหวัดสระบุรี และที่ตรงนั้นได้มีชื่อเรียกกันมาว่าบ้านเสาร้องไห้แต่พูดกันไปพูดกันมาก็หดสั้นเข้าเป็นบ้านเสาไห้อย่างที่เรียกกันในปัจจุบันนี้ครับ เรื่องกรรมดีกรรมชั่วก็มีคุยให้ฟังทุกเช้าแหละครับ วันนี้จะเล่านิทานให้ฟังถึงเรื่องกรรมดีกรรมชั่วเอาตอนเช้านี้สักเรื่องหนึ่งก่อน ว่าสมัยอดีตกาลยังมีตฤษีตนหนึ่งก็บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าใหญ่ ด้วยความสุขตามอัตภาพของตัวแหละนะ วันหนึ่งก็มีราชบุตรของพระราชา ก็ออกประพาสล่าสัตว์ ล่าไปล่ามาท่าไหนไม่รู้ หลงทาง หลงมากับหลงกับพวกทหารมหาดเล็ก เดินทางมาถึงอาสมฤาษี ก็เข้าไปนมัสการบอกว่า พระคุณเจ้าข้าพเจ้าเป็นเจ้าชายแห่งเมืองศรีเทพหลงทางมาพระคุณเจ้าช่วยชี้ทางกลับคืนสู่พระนครให้ด้วย ไม่รู้จะกลับทางไหนแล้วหลง ฤาษีตนนั้นเมื่อลืมตาขึ้นก็พบชายหนุ่มรูปงาม ในเครื่องทรงลูกกษัตริย์มีคันศรมีลูกธนูเป็นอาวุธก็กล่าวกับหนุ่มผู้นั้นด้วยความเมตตาบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกินความสามารถของเราองค์ชาย เดี๋ยวพักผ่อน ดื่มน้ำเสวยผลไม้ให้ร่างกายมีกำลังซะก่อน เจ้าชายแกก็ดื่มน้ำแล้วก็ เสวยผลไม้จนอิ่มหนำสำราญ แล้วก็ บอกว่า ตอนนี้มีกำลังพอจะเดินกลับไปยังเขตพระนครแล้วท่านฤาษีโปรดช่วยชี้ทางให้ด้วย ฤาษีก็บอกว่าเดี๋ยวไม่ต้องลำบากหรอกองค์ชายกล่าวจบตฤาษีก็หยิบแก้วสารพัดนึกออกมาจากย่ามที่ทำด้วยหนังเสือนั่นนะ แล้วก็บอกว่านี่เป็นแก้ววิเศษองค์อินประทานให้เรา เพียงแต่ต้องการอะไรก็ขอได้จากแก้ววิเศษลูกเนี้ย องค์ชายที่แรกไม่เชื่อ แล้วก็บอกเอ๊ะ ไหนลองสิลองเอาม้าให้ข้าพเจ้าสักตัวสิ ตฤาษีก็บอกเอาสิพอกล่าว จบก็ไปขอกับลูกแก้วสารพัดนึก ไม่นานก็เกิดม้าพ่วงพีตัวหนึ่งยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ที่หน้าอาสมตฤาษี เจ้าชายก็รู้สึกประหลาดใจมาก บอกโอ้เก่งจังอาจารย์แม่แก้วดวงนี้ วิเศษเหลือเกินทำยังไงข้าพเจ้าจะได้มันมาครอบครองบ้างนะเนี่ยหาให้สักลูกสิ ถ้าหากว่าองค์ชายต้องการเป็นเจ้าของแก้วใบนี้ต้องสละเพศมาบวชเป็นฤาษีบูชาเทวดาเป็นเวลา10 ปี แล้วพระอินทร์ก็จะเอามาให้โอ้ย ตั้ง10 ปี เอาสัก10 วันไม่ได้เหรอไม่ได้หรอก เรามีภารกิจจะต้องปกครองบ้านเมืองต่อจากพระราชบิดา ไม่สามารถทำตามที่ท่านบอกได้เอางี้แล้วกัน ขอซื้อต่อโอ้ย ข้าพเจ้าไม่ใช่ฤาษีพาณิชย์นะองค์ชาย ไม่ต้องการเงินต้องการทองหรอก ขายให้เราเถอะ นะ เอางี้แล้วกันทั้งอาสมนี่เท่าไหร่โอ้ยไม่ขายหรอกองค์ชาย เพราะเงินทองนี่ถ้าข้าต้องการข้าก็เพียงขอจากลูกแก้วนี้เท่านั้นก็จะได้เหมือนกันแต่เรื่องอะไรที่ข้าพเจ้าจะต้องไปขายลูกแก้วลูกนี้ ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว แล้วทำไมท่านถึงไม่เข้าไปอยู่ในเมืองแล้วไปใช้ชีวิตให้มันสุขสบาย อยากจะได้อะไรก็ขอเอาจากลูกแก้ววิเศษเนี่ย รับรองว่ายิ่งใหญ่กว่าพระราชาทุกแคว้นเลย ก็นั่นเป็นเหตุผลล่ะที่คนธรรมดาไม่สามารถจะครอบครองลูกแก้วสารพัดนึกนี้ได้ ก็เพราะว่าความโลภนี่คนธรรมดานี่มันโลภมันเอาไม่ได้ ข้าพเจ้าสามารถจะขายต่อให้กับท่านได้ก็เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนธรรมดาซึ่งยังมีโลภโกรธหลงอยู่เพราะฉะนั้นจะเอาไปครอบครองไม่ได้ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจจริงๆว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่ามนุษย์ธรรมดายังมากเลยกิเลส มันจะใช้มันเกินขอบเขตเอาไปใช้ในทางที่ผิดเป็นการเบียดเบียนต่อผู้อื่น ข้าพเจ้าเองนี่ตั้งแต่ได้แก้ววิเศษชนิดนี้มาร่วม20 ปีก็เพิ่งจะนำมาโชว์คราวนี้เป็นคราวแรกเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกัน ขอยืมไปใช้ชั่วคราวสัก3 วันได้ไหมไม่ได้หรอกองค์ชายวันเดียวก็ไม่ได้ ฤาษีก็รู้ว่าองค์ชายไม่พอใจ มีความต้องการจะได้แก้ววิเศษไปครอบครอง แต่ว่าที่ต้องนำออกมาให้ดูคราวนี้ก็เพราะเป็นฟ้าลิขิตเนื่องจากถ้าหากว่าไม่ช่วยเหลือองค์ชายก็ไม่สามารถจะกลับไปยังบ้านเมืองได้ ในที่สุดฤาษีก็ชี้ทางให้กลับ ฝ่ายเจ้าชายพอเดินทางไปสู่เขตตัวเมืองก็แทนที่จะกลับเข้าวังก็ไปหลบซ่อนอยู่ในกระท่อมร้างเป็นเวลา3 วัน เพราะว่าพระองค์มีแผนการอะไรบางอย่างพอครบกำหนด3 วันองค์ชายก็เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเป็นคนมอซอมอกซอกเชียว นอนเกลือกกลิ้งกับพื้นดินให้ดูเหมือนคนผ่านความยากลำบาก ทุลักทุเลมาตลอดทาง ก่อนที่จะเข้าเฝ้าพระราชบิดา พอเข้าเฝ้าพระราชบิดาในวังก็ทูลเรื่องราวต่างๆที่ตนประสบมาซึ่งล้วนแต่ไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น พระบิดาที่ลูกหายไปเมื่อตอนออกประพาสป่าล่าสัตว์นะ ความจริงนะลูกไม่ได้หายไปไหนหรอกมันเกิดจากถูกฤาษีชั่วตนหนึ่งลักพาตัวไปซ่อนไว้ หวังจะให้พระบิดานี่นำสมบัติไปถ่ายตัวแต่ว่าลูกสามารถหลบหลีกหนีมันมาได้ในที่สุด พระราชาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดบันดาลโทสะ ซึ่งมันก็เข้าตามแผนขององค์ชายรัชทายาททุกประการ พระราชาก็บอกมันอยู่ที่ไหนวะไอ้ฤาษีตัวที่ว่าเนี่ย มันตั้งอาสมอยู่เขตป่าชายแดนของเมืองเราเด้อพะยะค่ะถ้าอย่างนั้นให้ทหารไปจับตัวมันมาเดี๋ยวนี้เลย พักเดียวแต่ฤาษีโดนล่ามโซ่มายังหน้าพระที่นั่ง พระราชาก็ตัดสินโทษให้ประหารชีวิตในทันที โดยที่ไม่มีการไต่สวน ก่อนที่จะถูกประหารก็เป็นธรรมเนียมว่าจะต้องให้นักโทษรับประทานอาหารมื้อสุดท้าย แต่เมื่อผู้คุมนำอาหารมาส่งให้ตฤาษีก็ปฏิเสธ นอกจากขอน้ำเพียงขันเดียวเท่านั้น ผู้คุมก็ถือขันน้ำมาส่งมาให้แล้วก็บอกอ้าวน้ำกินซะ ตาฤาษีแกกลับกำดิน เอามือกำดินไปกำมือหนึ่งแล้วก็โปรยใส่ลงมาในขันน้ำ แล้วก็ ทำท่าจะดื่มกิน พระราชาเห็นอย่างนั้นก็ตรัสถามด้วยความสงสัยว่า ทำไมท่านถึงทำน้ำให้ขุ่นแล้วถึงได้ดื่มกินละตาฤาษีเฒ่า ตาฤาษีก็บอกเพราะค่าของมันเท่ากันละพะยะค่ะ เท่ากันยังไง เพราะว่าดื่มเข้าไปแล้วอีกไม่นานก็จะหมดประโยชน์กับข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าจะต้องจบสิ้นชีวิตแล้ว น้ำนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าพเจ้าเลยไม่ว่าจะดื่มทั้งใสๆหรือว่าดื่มในขณะที่ขุ่นเป็นโคลนก็ตาม เปรียบเสมือนช่วยคนพาลเอาไว้ ไม่ว่าจะช่วยให้เขารอด มีชีวิตรอดจากความยากลำบากด้วยวิธีไหน ก็ล้วนแต่ได้รับการเนรคุณเป็นสิ่งตอบสนองทั้งสิ้น พระราชาก็ ถามว่าเอาแล้วนี่ท่านหมายความว่ายังไงจะพูดอย่างนี้ ตาฤาษีก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระราชาฟัง พระราชาก็ทรงกริ้วยิ่งนัก สั่งขับไล่องค์รัชทายาทออกจากวังทันทีแล้วก็ให้ปล่อยตัวตาฤาษีไป ทางฝ่ายองค์รัชทายาทไม่มีที่พึ่งนะทีนี้ เดินโซซัสโซเซเข้าไปในป่า ก็ไปเจอกับตาฤาษี ที่เคยช่วยตัวไว้เนี่ยพร้อมกับกล่าวขอขมา ตาฤาษีแกเป็นคนดีน่ะ แกก็อนุญาตให้องค์ชายอาศัยอยู่ด้วยแล้วก็สอนสรรพวิชาทั้งปวงให้ แล้วไม่นานต่อมาเมื่อองค์ชายทราบข่าวว่าพระราชบิดาทรงหาย จาก โกรธเคืองแล้วก็เสด็จกลับ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ทหารมารับตาฤาษีไปสั่งสอนวิชาในวัง จนสามารถสำเร็จวิชาการหลายแขนงเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญ ครั้นต่อมานี่ เจ้าชายก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินปกครองบัลลังก์ และขึ้นครองบ้านเมืองโดยความผาสุก แต่เนื่องจากผลกรรมเก่าที่เคยคิดร้ายต่อผู้มีพระคุณของตนเอง ก็ทำให้พระราชาองค์ใหม่นี่มักจะถูกลอบปองร้ายอยู่เสมอ ซึ่งคนเหล่านี้ก็เป็นไส้ศึกที่เมืองตรงข้ามส่งเข้ามาสอดแนมพอถูกจับได้แทนที่จะสั่งประหารตาฤาษีแกก็บอกให้ชุบเลี้ยงไว้พร้อมทั้งเกลี้ยกล่อมให้จงรักภักดี โดยเหตุนี้จึงทราบเรื่องราวเกี่ยวกับฝ่ายตรงข้ามที่ส่งไส้ศึกเข้ามาทั้งหมดแล้วก็สามารถจับได้ทุกคนก็เอามาชุบเลี้ยงไว้ บุคที่เคยเป็นศัตรูก็กลับสวามิภักดิ์พระราชาองค์ใหม่ก็ปกครองบ้านเมืองได้อย่างสันติสุขตั้งแต่นั้นมา นี่เป็นผลเนื่องมาจากการทำกรรมดีมีคุณธรรมของพระองค์เองซึ่งเกิดจากตฤษีใจดีตนนั้นนั่นเองครับพักสักครู่ครับ ยังมีเวลาเหลือเดี๋ยวเล่าเรื่องนิทานพื้นเมืองของจังหวัดตราดให้ฟังอีกเรื่องครับ มีเศรษฐีตระกูลหนึ่ง รวยไม่ธรรมดาเชียวมีทรัพย์สมบัติมากมายหลายอย่างมั่งคั่งบริบูรณ์พูนสุขเหนือกว่าใครๆในเมืองตราด ขนาดว่าถ้าจะนำเงินทองของเขามาหล่อเป็นรูปสัตว์ต่างๆเช่นช้างม้าวัวควายก็ยังไม่มีวันจะหมดสิ้นไปได้ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่เศรษฐีไม่มีบุตรธิดาเอาไว้สืบสกุลแม้แต่คนเดียว วันหนึ่งเศรษฐีก็นั่งคุยกับภรรยาตามประสาผัวเมียด้วยเรื่องต่างๆนานา มีอยู่ตอนหนึ่งเศรษฐีก็ถามภรรยาบอกว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเนี่ยได้มาเพราะใครกันนะเธอตอบได้ไหม ภรรยาก็ใคร่ครวญอยู่นานหนึ่งแล้วก็บอกก็ได้มาเพราะเราสองคนนะสิเราสองคนช่วยกันสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง อิตาเศรษฐีไม่พอใจคำตอบของภรรยา เพราะเราสองคนที่ไหนอ่ะฉันคนเดียวต่างหากฉันเพียงคนเดียวที่ทำให้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้มันมีขึ้นมา ไม่ใช่ท่านเศรษฐีคนเดียวนะ เราสองคนนะช่วยกันต่างหากร่วมด้วยช่วยกันในของเหล่านี้มันถึงได้มีขึ้นในบ้านเรา สามีผู้มีจิตใจละโมบโกรธจัดก็ขับไล่ภรรยาออกจากบ้านเอาละเมื่อเธอเห็นไม่ตรงกับฉันเธอก็อย่าอยู่เลยออกไปจากบ้านนี้ซะโดยดีคนเห็นไม่ตรงกันจะอยู่รวมกันได้ยังไงออกไปออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไปเลยนี่ฉันไล่เธอแล้วนะ ภรรยาก็ไม่นึกเลยว่าชีวิตของตัวจะลงเอยแบบนี้ก็ร้องไห้เสียใจคร่ำครวญ เดินออกจากบ้านไปโดยไม่ได้หยิบข้าวของสำคัญอะไรไปด้วยเลยที่ติดตัวไปก็มีเพียงผ้าห่มกับผ้านุ่งสองผืนเท่านั้น ผ้าห่มนั้นเป็นผ้าแพรเนื้อดี ผ้านี้ถ้าขว้างไปในป่าหนามก็จะลื่นไม่ติด สิ่งที่มีติดตัวอีกอย่างก็คือแหวนเรียกกันว่าแหวนแก้วพานเมือง เท่านั้นแหละที่นางมีติดตัวไปนางก็เดินพลางร้องไห้พลาง ระหว่างเดินทางก็นางคิดถึงวิธีจะช่วยให้ตัวพ้นจากความลำบากก็อธิษฐานจิตขึ้นว่า ถ้าข้าพเจ้าขว้างผ้าผืนนี้ขึ้นไปบนหลังคาบ้านใครแล้วก็ติดค้างอยู่บนบ้านหลังนั้นข้าพเจ้าจะไปขออาศัยอยู่บ้านหลังนั้น ครั้นอธิษฐานจิตแล้วก็ลองเสี่ยงทายไปเรื่อยๆปรากฏว่าผ้าแพรไม่ยอมติดหลังคาบ้านใครเลย ผู้ชายบางคนอุตส่าห์ลงทุนตัดหนามขึ้นเอาไปวางบนหลังคา โดยหวังจะได้อดีตเศรษฐีนีมาเป็นภริยา กะว่าเดี๋ยวเขามาขว้างผ้าแพรแล้วมันจะได้ติด แต่ปรากฏว่าผ้าแพรก็ลื่นไหลลงพื้นดินไม่ติดเลยสักนิดพวกผู้ชายหลายบ้านก็เลยผิดหวังไปตามๆกัน นางก็เดินไปถึงบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งก็ขว้างผ้าขึ้นไปบนหลังคา ผ้าติดบนหลังคาไม่ตกลงมาบนพื้นดินก็คิดว่าบ้านนี้แหละเป็นเรือนตายให้อาศัยเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต ก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปบนบ้านมองหาเจ้าของบ้านก็ไม่เห็นใคร ลองเดินไปดูรอบๆเห็นมีหม้อข้าวลูกหนึ่งกระชามอีก3 ลูก เจ้าของบ้านเป็นใครกันนะจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงกันนะ ถ้าเป็นผู้ชายเราจะยอมเป็นภริยาหรือถ้าจะให้เป็นคนรับใช้ก็ไม่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเราจะขอเป็นสหายหรือถ้าจะเป็นคนใช้ก็ได้เหมือนกัน นางคิดเสร็จแล้วก็จุดตะเกียงนั่งรออยู่ ฝ่ายเจ้าของบ้านเป็นผู้ชายยากจนตอนนั้นไปเที่ยวตัดฟืนอยู่ในป่า พอเย็นย่ำค่ำสนธยาก็หาฟืนกลับมาบ้านไหลลู่เชียว ครั้นถึงบ้านก็เห็นมีแสงตะเกียงก็นึกเอะใจว่ามีใครมาหาตัวหรือยังไงก็ส่งเสียงทักทาย มีใครมาหาฉันน่ะ ฉันเองอะ ใครอะ พอขึ้นไปบนเรือนก็เห็นเป็นคนแปลกหน้าก็ตกใจ เอ๊ะแล้วนี่เธอเป็นใครขึ้นมาบนเรือนของฉันได้ยังไงอะเนี่ยนางก็ไหว้ด้วยความนอบน้อม คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นเมียของเศรษฐีถูกเศรษฐีขับไล่ไสส่งมาตอนนี้ไม่มีที่พึ่งพาอาศัยจะมาขออาศัยอยู่ด้วยจะให้เป็นเมียก็ได้จะให้เป็นคนใช้ก็ไม่ขัดข้องแล้วแต่พี่จะเห็นสมควรเถอะเจ้าค่ะ นางจะมาอยู่กับเราไม่ได้หรอกเราเนี่ยจนจนเพียงลำพังตัวเราคนเดียวยังเอาตัวไม่รอดเลยหาเลี้ยงแค่กระเพาะเดียวยังไม่ค่อยจะพอกินถ้านางมาอยู่ด้วยอีกคนที่พากันอดตายแน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกพี่ฉันจะช่วยพี่ทำมาหากินแม้ว่าเราจะจนแต่ถ้าเรารวมสองแรงช่วยกันแข็งขันก็ย่อมจะอยู่รอดนะพี่นะแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นแน่ๆ เอางั้นเหรอ เอาอยู่ก็อยู่เราอยู่เป็นผัวเมียกันก็แล้วกันง่ายดีฉันไม่กล้าให้เธอเป็นคนใช้หรอกเพราะฉันเองก็มีฐานะไม่ต่างอะไรกับคนใช้อยู่แล้ว เธอต่างหากน่าจะเป็นนายของฉันเพราะว่าเธอเคยเป็นเมียเศรษฐีมาแล้ว เสร็จแล้วเมื่ออยู่กันมานานหลายวัน ชายยากจนก็ถามนางบอกว่า ไหนว่าจะช่วยกันทำงานไงอ่ะฮะ มาช่วยกันดิ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันต้องช่วยพี่แน่เสร็จแล้วนางก็ถอดแหวนส่งให้ พี่เอาของนี้ไปขายนะจะได้เงินมาไม่ใช่น้อย ชายยากจนก็ถือแหวนไปขายในที่หลายที่หลายแห่งออกจากบ้านนั้นเข้าบ้านนี้เข้าบ้านโน้นแต่ปรากฏไม่มีใครกล้าซื้อไว้เลยเพราะว่าแหวนวงนั้นราคามันสูงมากชาวบ้านแถบนั้นไม่มีใครมีสตังค์พอจะซื้อหาไว้ได้ เขาก็คิดขึ้นว่าไอ้ของเหลืองๆเขียวๆนี่มันช่างไม่มีประโยชน์อะไร ขายให้ใครก็ไม่มีใครซื้อสักคนแล้วจะเก็บไว้ทำวิมานอะไรอ่ะ คิดอย่างนั้นแล้วก็ขว้างเข้าป่าไปแล้วก็เดินกลับบ้านโดยอาการหน้านิ่วคิ้วขมวด เห็นภรรยาก็บอกไอ้ทองเหลืองเขียวๆอะไรที่ให้ไปขายไม่ได้เรื่องไม่มีใครก็ซื้อเลยอ่ะ แล้วอยู่ที่ไหนล่ะพี่ขว้างเข้าป่าไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรเอาไว้ทำไม พี่รู้ไหมนั่นน่ะเป็นแหวนทองมีค่ามากมายนักเหลืองๆน่ะทองคำแต่เขียวๆน่ะคือแก้วมณีนะพี่นะ งั้นเหรอ บนเขาที่ฉันไปตัดฟืนน่ะมีเป็นก้อนขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มไอ้เขียวๆที่ว่าเนี่ย งั้นเหรอพี่เดี๋ยวเราไปขุดขนออกมาบ้านเราเถอะ ว่าแล้วก็ชวนกันไปขุดทองบนเขา ขุดแก้วมณีมาก็ขนมาไว้ที่บ้านเอาบางส่วนไปขายก็ได้เงินมาเยอะแยะกลายเป็นเศรษฐีภายในพริบตา ฝ่ายเจ้าเศรษฐีขี้งกฐานะก็แย่ลงตามลำดับครั้นได้ข่าวว่าภริยาเก่าไปได้สามีใหม่แล้วมีฐานะร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีก็ใช้อิทธิพลต่างๆนานาเพื่อจะเอาเงินเหล่านั้นมาเป็นของตัว แต่พอขนไปบ้านเงินเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นก้อนดินไปหมดนำความผิดหวังมาสู่เศรษฐีเป็นอย่างมาก ส่วนเงินของฝ่ายภริยาก็กลับเพิ่มพูนคูณทวีขึ้นอีกอย่างแปลกประหลาดสองสามีภริยาก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขจนตลอดชีวิตครับนั่นเป็นตำนานนิทานพื้นบ้านของเมืองตราดครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ